สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเมกุมินเก้าดาว max นะครับอ่ะตรงนี้นิดนึงนะเกมเขาเขียนผิด pop-up เนี่ยเขียนผิดนะว่าเป็นตั๋วกาชาห้าใบนะจริงๆจะต้องเป็นตั๋วสิบปีนะครับอันนี้เห็นมีคนถามเข้ามาหลายคนนะอ่านะเดี๋ยวตั๋ว ปกตินะก็น่าจะมีการแจกอยู่นะครับ อ่าเมื่อกี้เห็นมีตารางแวบๆนะอ่าเดี๋ยวคงมีแจกนะอันนี้จะเป็นการแจกตั๋วสิบปีก่อนนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับเมกุมินเก้าดาว max อ่ะมีคนถามหามาหลายคนครับว่าเมกุมินเก้าดาว max ยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า Ranger นะครับใหม่เอี่ยมเลยเอี่ยมกิ๊กอยู่นะอ่ะ collabo Konosuba นะครับยังใหม่เอี่ยมอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ย Ranger ยังไม่ได้เก่าสักเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเนี่ยการใช้งานถือว่ายังถือว่ายังใช้ดีมากบน top ตำนานยังเห็นอยู่ค่อนข้างจะเยอะอ่ะแต่เดี๋ยวมาดูกันครับว่าลงทุนทำเป็นเก้าดาว max อ่ามันจะใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ collabo ฟรีเลนยังไม่จบนะใครยังอยากได้ Ranger อยากได้เกียร์นะครับก็จัดได้เลยนะหรือว่าแพ็คต่างๆครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับ ไอ ดี ผูกอะไรเติมได้หมดนะ ไลน์ Facebook Google Apple เติมได้หมดเลยนะครับเติมถูกนะครับในเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะครับแต่ว่ามีบริการพิเศษจากร้านลุงนะสำหรับคนที่มีแต่ Android อย่างเดียวอ่ะเพราะว่า Ruby เนี่ยเติมจากระบบไหนนะครับรับจากระบบไหน Ruby จะอยู่ที่ระบบนั้นอ่ะบางคนไม่มี iPhone iPad นะใช้บริการที่ร้านลุงได้ครับแต่ต้องเติมจากร้านลุงนะ Ruby เติมเยอะลดเยอะครับให้ลุงเปิดกระชาได้เลยครับหรือไม่ก็เก็บ Ruby นะสะสมเอาไว้ให้ที่ iOS นะแพ็คต่างๆเรารับเองได้หมดเลยถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะถ้าเกี่ยวกับ Ruby ปุ๊บนะครับก็อ่าต้องเอา Ruby นะเก็บเอาไว้ให้ที่ iOS นะครับอ่าส่วนใครเล่นเกม Garena Black Clover Mobile เติมถูกเติมไวเช่นเดียวกันนะก็อ่าแคปรูปนะแล้วก็ทักแชทไปที่ร้านลุงได้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับทักแชทไปเงียบก็ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่ at sign ลุงเก้าแปดแปด อ่าหลังๆนี่จะมีคนทักมาเยอะนะว่าแบบเติมเองอ่าแล้วมีปัญหาว่าแบบว่าอ่าไม่เข้าไม่ได้ของหักเงินไปแล้วนะครับคือจะมีอยู่ช่องทางหนึ่งอ่ะผมจะไม่เอ่ยชื่อคือเป็นช่องทางที่ผมรับ donate อ่ะอันนั้นน่ะคือเติมไปจะค่อนข้างมีปัญหาเยอะนะครับว่าเวลาเติมแล้วแบบว่าอ่าไม่ได้ของอ่าหักเงินไปแล้วเนี่ยเราต้องไปแจ้งทางนั้นไม่ได้แจ้งทางไลน์ด้วยนะครับอันนี้คือจะมีคนถามมาเยอะนะอาจารย์เนี่ยเติมร้านลุงครับง่ายๆเออนะก็ลองไปดูกันที่ร้านลุงเลยนะครับ อ่ะนะครับก็ เมกูมินเก้าดาว max อ่ะเดี๋ยวผมไปดูบน top ตำนานดีกว่าดูกันสักห้าทีมนะผมว่าน่าจะมีทุกทีมยกเว้นทีมที่เขาไปเล่น combo ทางอ่าแร่นืดอะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ไปเล่นตัว เอ็น เอฟ พี เนี่ยอันนั้นนะอาจจะไม่เห็นนะครับ นี่แล้วก็เป็นทีมแบบนี้ครับเจอหมดครับใครที่เล่นทางหยุดห้าวินาทีครับยังไงก็ต้องมีนะตัวของ เม เมกุมินนะครับ อันนี้นะเมกุมินนะเจอหมดครับ อ่าเพราะว่ายังถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีรอบด้านนะครับรอบด้านเลยจริงๆนะครับหนึ่งคือเป็น damage ไฟครับสองก็มีป่วนอยู่ในตัวคือพอมีป่วนปุ๊บเนี่ยสมมติว่าไปเจอตัวแพ้ธาตุเนี่ยมันก็ยังอ่า stun ได้นะครับอ่าแล้วก็แน่นอนครับ combo หยุดห้าวินาทีครับคือ combo เกมเนี่ยคือผมจะบอกแบบนี้ว่า combo เกมอ่ะมันก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเรื่อยๆครับเต็มที่มันก็ buff nerf วนๆกันไปอาจก็จะมีแค่ทีมนี้นะที่ไปเล่นทาง combo แร่หนืดนะครับแล้วก็ไปใช้ตัว เอ็น เอฟ ที นะครับอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบดูกันดีกว่านะว่าเมกุมินนะครับ อ่าผมลงทุนปั้นเก้าดาว max นะ นี่ ไอ ดี นี้คือมีฟรีเลนด้วยนะครับอ่ะในส่วนของ status นิดนึงนะเป็นไหวพริบไฟครับโอ้โหพลังเวทโจมตีสี่ล้านเลยนะอ่านะครับอ่ะซึ่งตรงนี้ผมให้ความรู้มือใหม่นิดนึงส่วนใหญ่มือใหม่เนี่ยอิงแต่ตัวเลขอย่างเดียวเลยไปจับใส่เกียร์ประหลาดประหลาดเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็เห็นตัวเลขนะครับรูปดาบเยอะแล้วก็บอกว่า damage หนักเกมนี้เราไม่ดูกันเลยผมไม่สนใจตัวเลขเลยผมสนใจแค่ เราใส่เกียร์ค่าพื้นฐานอ่านะตัวเลขจะมากจะน้อยไม่สนเลยครับใส่เกียร์พื้นฐานนะแล้วก็ไปใช้งานจริงครับเราจะรู้ว่ามันต้องใส่แบบนี้ไม่ต้องไปดูตัวเลขเกมนี้ผมไม่สอนให้ดูตัวเลขนะให้ดูเฉยๆว่าอ๋อตัวเลขมันเป็นแบบนี้ครับสุดท้ายเกมนี้เราต้องใช้งานจริงอ่านะตัวเลขเป็นแค่เอามาขิงแต่ไม่มีประโยชน์เลยเลยครับทั้งอ่าตัวเลข damage นะตัวเลขของพลังชีวิตก็ด้วยนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยตัวเลขพลังชีวิตสูงมากแต่แบบไม่ถึกเลยโดนเป็นเข้าโดนเป็นเข้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึกจริงตามตัวเลขครับอ่าส่วนอ่าตัวเลข damage อ่ะโอเคแหละว่าตัวเลขนะครับค่าพลังโจมตีเดิมนะครับกับค่า damage skill นะครับอันนี้โอเคนะครับว่า มันใช้ได้จริงแต่ว่าเป้าหมายจริงๆก็คือตีเข้าไหมตีแม่นไหมอ่านะครับแล้วก็สุดท้ายไปตีในเกมเนี่ยคือมันหนักจริงไหมอ่าบางทีคือส่วนใหญ่เป็นใส่เกียร์อะไรก็ไม่รู้นะแล้วมันก็ไม่ได้ใช้งานได้จริงนะพลังชีวิตก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่าสิบล้านครับตำแหน่งยืนคืองามมากนะครับยืนอย่างไกลเลยนะอ่าหลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนได้เลยนะครับจุดห้าร้อยนะอ่ะเคลื่อนที่เจ็ดสิบเอ็ดก็ไม่ได้ถึงขั้นช้าจนน่าเกลียดนะอ่ามีความไวในการโจมตีที่ก็ไม่ได้ใช้ผลอะไรครับอ่ะเก้าดาว max ก็ cooldown สามจุดห้าวินะครับตัวนี้แร่ธาตุก็ถือว่าเยอะนะอ่าก็ลดแลกกันสักนิดนึงครับอันนี้ผมใส่เกียร์แบบนี้ให้ดูนะครับว่าผมใส่เกียร์แบบไม่มีพลังชีวิตเลยนะครับแล้วก็ไม่มีหลบ skill ซึ่งทำให้ดูไปหมดแล้วนะครับว่าถ้าสมมุติเราไม่มีเกียร์จริงเนี่ยถามว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้มันไม่ดีที่สุดนะอ่าต้องบอกก่อนครับว่ามันไม่ดีที่สุดแต่มันใช้ได้นะครับดูนะหลบ skill เป็นศูนย์นะแล้วก็ตั้ง skill แบบตึงๆอ่ะแต่เดี๋ยวผมต้องช่วยนิดนึงครับเพราะว่าพอเล่นจริงเนี่ยเอ่อ Ranger ตำแหน่งเขาจะยืนค่อนข้างไกลมาก อ่านี่คือผมก็จะต้องอนุญาตนะเอาสกอตมายืนขวางสักนิดนึงนะครับ อ่ะ skill หนึ่งก่อนนะครับ skill หนึ่งนะครับก็ buff หน้าป้อมนะกว้างสามร้อยหกสิบจุด cooldown skill แปดวินะครับส่วน damage ครับเป็น damage ทะลุยกเลิกผลลัพธ์ buff นะครับแล้วก็ stun สามวินะ skill กว้างสามร้อยห้าสิบจุด cooldown skill เจ็ดวิเดี๋ยวผมทดสอบผมก็ไม่ได้เล่นนานอยู่เหมือนกันนะ อ่าว่ามันข้ามไหมเหมือนจำได้ว่าก็น่าจะข้ามอยู่นะครับ อ่ามาเดี๋ยวทดสอบกันในด่านตอนนิดนึงนะครับ คือ combo หยุดห้าผมว่ามันเป็น combo ที่ค่อนข้างจะใช้ระยะยาวอยู่แล้วครับหลายๆ combo นะ อ่าที่เป็น combo หลักๆครับตัวหนืดและหนืดหยุดห้าวินาทีเพิ่มได้ หนึ่งพัน พวกนี้เป็น combo ระยะยาวหมดเลยนะครับที่อ่ามันยังไงก็ใช้งานได้ดีนะครับในช่วงที่ถ้ามัน buff นะ อ่านี่ buff หน้าป้อมนะครับ อ่าเคลื่อนที่อาจจะช้านิดนึงครับอ่ะ buff หน้าป้อมอีกหนึ่งทีนะครับ อ่ะเกียร์ผมไม่ได้ใส่เกียร์ออก skill นะ อ่ะแล้วเกียร์เป็น skill เบิ้ลด้วยนะครับ อ่ะออก skill เบิ้ลอีกหนึ่งทีอันนี้ยิงทีเดียวแตกเลย นี่หนักครับคือหนักจริงนะ อ่าผมไม่มีอัปเกรดธาตุนะครับอ่าไม่มีอัปเกรดธาตุนะแต่ว่าอัดค่าเกียร์ไปตึงๆอยู่เหมือนกันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเกียร์อีกทีหนึ่งนะครับอ่าไม่ใส่พลังชีวิตไม่ใส่หลบ skill เพราะว่าเกียร์มีอยู่เท่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะอันนี้คืออัดไปเลยครับพลังโจมตีรวมนะครับพลังเวทโจมตีนะครับแล้วก็เล่าลงเตรียมอีกหนึ่งอันอ๋อพลังชีวิตมีอยู่นิดนึงอ่ะมีแต่ชุดฮาโลวีนอ่ะขออภัยขออภัยนะก็มีอยู่นิดนึงนะครับอ่ะทดสอบอีกหนึ่งด่านว่ามันมีการข้ามไหมนะครับ อ่าอย่างที่บอกนะว่าเกียร์เนี่ยคือถ้ามีอยู่เท่านี้ก็ใส่เอาให้คิดว่าแบบเฮ้ยเล่นเป็นทีมมันใช้ได้นะครับ คือไหวพริบเนี่ยมันเปราะบางอยู่แล้วอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะว่าไหวพริบเปราะบางนะครับแล้วก็อ่อนไหวนะครับต่อการยิงคริโดนยิงคริทีเดียวนะครับไม่รอดนะส่วนใหญ่จะบินเลยนะครับแต่คราวนี้คือพอเล่นเป็นทีมจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือพอ Ranger มันยืนไกลนะครับอ่า Ranger ยืนไกลนะครับมีตัว buff อมตะมีตัวป้องกันนะครับ อ่ะซัด damage เข้าไป นี่นะอ่าดูครับข้ามนะข้ามนะอ่ะตัวนี้ข้ามนะถือว่า พี พี ก็อาจจะลึกประมาณหนึ่งนะครับ คือบางตัวก็ไม่ได้จับมาเล่นพักหนึ่งนะอันนี้ดูครับข้ามชัดเจนครับแล้วก็ค่อนข้างลึกอ่ะทันอายมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ อ่าลึกแล้วก็ถือว่าหนักอ่าถือว่าตัวนี้หนักจริงนะครับอย่างเกียร์เดือนนี้เนี่ยอ่าถ้าเกิดสมมติว่าเปิดได้นะเจ็ดดาวนะครับอ่าเดี๋ยวผมดูผมมีไหมเนี่ย ไอ ดี นี้นะครับอ่ะโอเคนะครับถือว่า damage หนักนะครับแล้วก็ลงลึกอยู่เหมือนกันนะ อ่ะส่วนความเปราะบางก็คือพอ Ranger มันยืนไกลอ่ะเราก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า Ranger นะครับมันก็จะอ่าโดนปรับสมดุลน่ะคือมันจะไม่ได้โหดมากขนาดนั้นยืนไกลก็จะต้องโดนถูกแลกด้วยความเปราะบางนั่นเองนะอาเกียร์ของผมมันตามสภาพจริงๆนะ นี่นี่ดูอย่างไรไว้นะครับเอามาลาดอย่างนี้นะเนี่ยเอามาลาดอย่างนี้นะครับพลังชีวิตไม่ใส่เลยครับหลบ skill ไม่ใส่นะอ่าเพราะว่าตัวที่เขามีเกียร์อยู่ก็ต้องให้เขาใส่เกียร์ไปประมาณนั้น อ่าผมสลับเกียร์ดีไหมนะครับเพราะผมรู้สึกว่า เกียร์ที่เป็นออก skill เบิ้ลอีกครั้งนึงเนี่ยมันจะค่อนข้างมีปัญหานะครับ อ่าเดี๋ยวผมสลับเกียร์เลยสดๆเลยดีกว่า อ่ามาเปลี่ยนเกียร์ดีกว่าครับ อ่าเพราะว่าพวกประเภท skill เบิ้ลนะ ผมรู้สึกว่ามันจะทำให้มีปัญหานะครับมันจะ buff เยอะไปนิดนึงนะกว่าจะออก damage นู่นนี่นั่นครับอาจจะมีปัญหาซะหน่อยนะอ่ะผมสลับให้ดูสดๆเลยครับนี่เอาแค่นี้พอนะครับก็พลังโจมตีรวมอ่าก็จะเป็นพลังโจมตีรวมหนึ่งจุดนะครับแล้วก็เล่าลงเตรียมอีกหนึ่งจุดนะ นี่ยอมลด damage ครับยอมลด damage มานิดนึงเพื่อนำไปทดสอบกับ Ranger อ่ะตัวแรกครับแน่นอนนะ Ranger ตัวตึงเลยนะครับ อ่ะมาครับเจอกับ เอเรนอ่ะเอเรนก็คนบ่นเยอะนะครับเมื่อไหร่จะ nerf ตัวทีหนึ่งครับก็น่าจะลุกลักแล้วนะคือเราไม่รู้เหตุผลใดๆเลยนะครับแม้กระทั่งอ่าเรื่องในอนาคตว่าแบบเฮ้ยเขาจะ nerf ตัวไหนเขาจะ buff ตัวไหนครับเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยนะครับอันนี้เอามายืนขวางนิดนึงครับว่า ไปซัดนะครับเอเรนอ่ะก็ซัดหายได้อยู่นะ อ่าอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ก็หายครับคือเอเรนเนี่ย ผมว่าทุกตัวนะถ้าได้เจอเอเลนกระโดดเข้ามาย่ำกระหม่อมแล้วเนี่ยแก้ทางยากแล้วปัญหาคือเราต้องรีบฆ่ามันก่อนนะครับที่มันจะข้ามมาย่ำกระหม่อม อ่าอันนี้คือผมทดสอบให้ดูนะว่าแบบเฮ้ยเล่นเป็นทีมอย่างนี้นะอ่าแล้วเรามีตัวยืนขวางนะครับเนื่องจากว่าเมกุมินเนี่ยอ่าตำแหน่งยืนค่อนข้างจะไกลนะครับ นี่ครับ อ่าอันนี้คือจำลองการใช้งานนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติผมไม่เอาสกอตมาเนี่ยโดนขีปนาวุธอาจจะเดี้ยงได้อยู่ อ่ะแต่เดี๋ยวลองเอาออกดีกว่าอ่ะมาเดี๋ยวลองเอาออกดูนะ คือที่เอามาขวางเนี่ยเพราะว่าจะให้ดูว่าพอเล่นเป็นทีมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะอ่ามันจะต้องมี Ranger ตัวขวางนะครับ อ่าแต่เดี๋ยวทดสอบดูว่าเนี่ยเราเป็นเก้าดาว max เราเหนือกว่าตัวอื่นในเรื่องของการปล่อยตัวนะครับเรามีหยุดห้าวินาทีนะครับถ้าไม่มีตัวขวางเลยอาจเจอขีปนาวุธอ่ะมันจะส่งผลแค่ไหนเหมือนประมาณว่าฆ่ามาคนเดียวอย่างนี้นะอ่ะดูว่ามันจะเล่นได้จริงไหมอ่ะเจอเอเรนอีกหนึ่งรอบครับ อ่านะตัวมีหยุดห้าวินาทีครับทดสอบแบบนี้ก็จะค่อนข้างได้เปรียบอยู่แล้วนะ อ่าแล้วดูครับมี stun ครับคืออย่างน้อยๆอ่ะคือตียังไม่แตกนะครับแต่ stun เนี่ยมันก็จะยังแม่นอยู่นะครับ นี่ตัวที่มีประเภทตัวป่วนเข้ามาด้วยเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะได้เปรียบตรงนี้นะ อ่ะและนี่ครับคือให้ดูครับเอ้ยทางนั้นก็หยุดห้าวิธีเหมือนกันอ่ะทางเราก็หยุดห้าอ่ะแน่นอนหยุดห้านะเห็นนะ อันนี้คือประโยชน์ของหยุดห้านะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้อ่ะส่วนหยุดห้า พูดอีกครั้งคือผมว่าน่าจะพูดเป็นสิบกว่าคลิปแล้วนะครับว่าถ้าเราไปดู replay เนี่ยไอความ อ่าสามารถนะครับความสามารถ hyper หยุดห้าวินาทีหรือความสามารถเก้าดาวที่เป็นหยุดห้าวินาทีเนี่ยมันจะไปติดตัวซ้ายสุดตัวเดียวซึ่งเล่นจริงไม่เป็นแบบนั้นได้รับการทดสอบผมทดสอบให้ดูและ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจับสอง ไอ ดี มาตีเล่นดูนะครับว่า replay มันมี bug แค่นั้นเองนะครับเราดู replay ง่ายๆเลยว่าไอตัวที่มันโดนหยุดห้าวินาทีแต่บางทีมันก็ปล่อยตัวได้อยู่ อ่านะครับฉะนั้นเนี่ย bug replay เขาก็ยังไม่ได้แก้ไขนะเพราะว่าอ่าผมบอกไปแล้วว่าเขาแก้แล้วไปเจอผลกระทบอื่นๆก็เดี๋ยวต้องรอการแก้นะครับเป็นมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่อ่าเพิ่มแร่สามร้อยตั้งแต่ยุคเพิ่มแร่สามร้อยมาถึงเพิ่มแร่ หนึ่งพัน เนี่ยแล้วใน replay เนี่ยเห็นติดตัวเดียวแต่ว่าตอนนี้ replay คือแก้ไปแล้วนะครับก็จะเห็นว่าติดทุกตัวนะไอ้เพิ่มแร่สามร้อยเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับเหลือแค่หยุดห้าวินาทีนั่นแหละที่แบบว่ามันยัง อ่าติดเห็นเห็นว่าติดตัวเดียวต้องใช้คำนี้เห็นว่าติดตัวเดียวแต่เล่นจริงติดทุกตัวนะคนเล่นรู้กันอยู่แล้วครับว่าหยุดห้าวินาทีโดนทั้งแผงครับ อ่านะก็ชอบทางไหนก็ไปใช้ทางนั้นนะคือผมบอกแล้วนะครับว่า Master สองเนี่ยผมไปเจอเพิ่มได้ หนึ่งพัน ก็ยังมีสู้ไม่ได้อยู่นะครับ อ่ะมาครับเจอล็อกเก้าดาว max อ่ะอันนี้คือไม่ไหวครับเพราะว่าโดนคือปุ๊บตายเลยนะอันนี้คือจะบางจริงอ่าอย่างที่บอกนะครับว่าเกียร์เนี่ยมีผลอยู่แล้วแต่เกียร์เรามีแบบนี้แล้วเราเอามาเล่นเป็นทีมแล้วก็บางจังหวะอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับบางจังหวะนะอ่ะใครใส่ก่อนน่าจะได้เปรียบครับแต่ล็อกของผมอะล็อก ไอ ดี หลักอะรู้กันอยู่แล้วนะ เอ้ยแต่เราซัดเขาแล้วเขาก็ตายเขาก็ตายนะ อ่าล็อก ไอ ดี หลักรู้กันอยู่แล้วครับผมใส่อัปเกรดท่านนะอัด damage แบบตึงๆเปี้ยๆนะครับแล้วเกียร์ช่องกลางก็ดีด้วยนะอ่ะแต่ดูนะครับว่ามันสามารถที่จะสู้ได้สาเหตุเพราะอะไรหยุดห้าวินาทีนั่นเองเห็นไหม อ่าถือว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างโกงครับ นี่ที่มันเอาชนะได้เพราะว่า พอมันติดหยุดห้าเนี่ยอย่างน้อยศัตรูนะครับลดจำนวนลงนะ นี่เขาก็สร้างความโหดแบบที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆนะครับอ่ะโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเกียร์เบาล็อกอีกหนึ่งทีนะว่าเกียร์เบาล็อกนะครับ ไม่ง่อยกระลอกนะอ่าเกียร์ของไอ้นี่หลักก็จะเป็นเกียร์ที่ใช้งานจริงๆนะครับ อันนี้ตามนี้นะครับก็อ่าพลังโจมตีรวมอัดพลังเวทโจมตีเข้าไปอีกอ่ะช่องกลางก็ตามนี้พลังชีวิตหลบ skill ลดแร่นะครับ อ่านะครับอัปเกรดห้าอ่ะแบบนี้เดี๋ยวคนก็จะบอกว่าเฮ้ยต้าน skill มีนิดเดียวอ่าแล้วแต่มุมมองผมสะดวกแบบนี้นะครับอ่ะหลบ skill เอ้ยหลบ skill ก็ตึงนี่ว่าอ๋อแต่ไม่มีต้าน skill ต้าน skill มีแค่ยี่สิบเปอร์อ่าท่านั้นก็ไปลองใส่กันเรานะเพราะอย่างที่บอกนะว่ายุคปัจจุบันเนี่ยมันมีตี skill โดนแน่นอนใช่ไหมมันก็เลยทำให้ค่าหลบ skill เนี่ยเหมือนถูกด้อยค่าลงมานิดนึงอ่านะเพราะว่าพอสมมติค่าสมมติว่าค่าเกียร์มันติดโดนใช่ไหมมันก็คือโดนหลบก็คือหลบไม่ได้นะครับแต่ว่าต้านเนี่ยมันก็ยังต้านได้อยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ไป แบ่งใส่กับเราแล้วกันนะครับ คือผมมองว่าถ้าใส่ได้จริงๆเนี่ยก็หลบหลบร้อยต้านร้อยนะครับ อย่างที่เขาพูดพูดกันนะ แต่เราไม่มีเกียร์ถึงขนาดนั้นครับ ปัจจุบันผมก็จะเน้นว่าอ่าบางตัวเนี่ยหลบห้าสิบต้านร้อยก็โอเค อ่ามันก็จะดีกว่าเพราะเดี๋ยวนี้โดนแน่นอนมันโดนแน่นอนกันตึงๆนะครับ อาจเจอเอมิเลียนะครับที่อดีหลักผมสุดท้ายก็ยังใช้นะคือผมรู้สึกว่าก็เป็นตัวที่ใช้ก็ยังรู้สึกดีนะผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังมีความค่อนข้างจะถึกเป็นพิเศษนะครับ อ่านะครับเนี่ยพอขึ้นเป็นเก้าดาว max นะ อ่าการใช้งานก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับคือผมบอกไปหลายทีแล้วว่าอ่าพอ patch เก้าดาวมาปุ๊บเนี่ยเราเริ่มเห็นเลยนะครับว่าเฮ้ย Ranger บางทีเนี่ยแพ้ธงแพ้ธาตุนะแต่พอเป็นเก้าดาว max เนี่ยบางทีเขาก็เหมือนมีชนะได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวทดสอบนะอันนี้เดี๋ยวทดสอบกันตึงๆเลยนะครับทดสอบกันหลายๆตัวเลยนะครับอ่ะตัวต่อมาครับ อ่าอันนี้ขอลองดูก่อนเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นตัว bug อ่ะผมไม่ได้ทดสอบหลายสัปดาห์แล้วซึ่งก่อนหน้านี้ทดสอบผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้ bug ธาตุอยู่นะคือมันติดตรงที่ว่ามันไม่ได้มี combo นะครับบน top ก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วแต่ว่าลีกทั่วไปยังเห็นอยู่นะครับ คือมันตีธรรมดามาแล้วแบบมันชนะได้นะครับ อันเดี๋ยวต้องลองดูนะ อ่ะไม่ไหวแล้วม็อบม็อบไม่ไหวแล้วแสดงว่าโดนปรับ กลับเข้าที่แล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าก่อนอันนี้ผมไม่ใช้ item นะทดสอบดูนะเพราะว่า Ranger เราอ่าชนะธาตุเขานะครับ คือก่อนหน้านี้นะผมเอาม็อบเนี่ยมันไปชนะธาตุไม้หลายตัวมากๆเรียกได้ว่าเหมือนมันมี bug อะไรสักอย่างนะคือมันตีธรรมดาแล้วตายเลยนะครับ อ่านะตอนนี้คงด้วยความที่ว่าเมกุมินมันเป็นเก้าดาว max นะอ่ะเดี๋ยวลองดูแพ้ธาตุดูสักตัวหนึ่งนะครับ อ่ะจัดแพ้ธาตุสักตัวหนึ่งให้ดูนะ อ่ะลองตีกับ เรมนะครับเรมนะอ่ะเรมบน top ตอนนั้นก็เห็นมีใช้บ้างไม่ใช้บ้างครับด้วย combo ที่มันตึงนะ ก็เลยแน่นอนครับ Ranger มีหลุดมาบ้างครับอ่ะเดี๋ยวดูครับว่า เรานะครับนี่ stun นะให้ดูนะครับว่า stun น่ะมันแม่นนะครับ อ่าหยุดห้านาทียังใช้ประโยชน์ได้นะครับเห็นชัดเจนนะว่าทุกครั้งที่มีการปล่อยตัวนะครับศัตรูก็จะเงียบกริบเลยนะครับไม่มีการปล่อยตัวเพิ่มเติมมา อ่าผมใช้ item ช่วยนิดนึงครับเพื่อที่จะให้ดูนะครับว่าเนี่ยพอนะครับเราปล่อยตัวได้ไวมากนะครับศัตรูไม่ปล่อยตัวเลย นี่ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้เยอะจริงๆ อ่ะแต่เรมดูนะเรมยังผลักแม่นมากๆนะครับ อ่านะครับแล้วก็เขาก็ใบ้นะครับใบ้ไหวพริบด้วยนะความสามารถ hyper ของเรมนะก็ยังถือว่าใช้ประโยชน์ได้ดีครับเนี่ยไอดีหลักผมก็ยังใช้นะเรมเมเลียนะครับ นี่กลายเป็นว่า แพ้ธาตุแต่พอผมจะไม่ใช้คำว่าสู้ได้นะผมจะใช้คำว่ามันพอจะ ยืนยืนกันได้อยู่ตรงที่ว่ามันมีหยุดห้าวินาทีครับแล้วก็เอาขีปนาวุธมาช่วยตำนะ นี่แล้วก็อาจจะโดนดามง damage อะไรก็ไม่รู้นะครับนี่คือขนาดไม่มีอัปเกรดธาตุนะเออถ้ามีอัปเกรดธาตุครับไม่รู้จะตึงขนาดไหนอ่ะซึ่งอัปเกรดธาตุก็พูดในคลิปอันนี้ผมน่าจะพูดเกินยี่สิบคลิปแล้วนะครับใครไม่เชื่อไปทดสอบไม่จำเป็นต้องเชื่อ TKrangers นะครับแต่ผมเนี่ยทำคลิปทดสอบไปให้ดูชัดเจนแล้วนะครับว่าอัปเกรดธาตุเนี่ยถ้าเราอิงตามทฤษฎีที่เกมเขียนอย่างเดียวก็คือหมายความว่าเราตีชนะธาตุมันจะตีหนักขึ้นนะครับแต่ความเป็นจริงเนี่ยเสมอธาตุหรือแพ้ธาตุก็ตีหนักขึ้นด้วยเพียงแต่ว่าอัตราการตีหนักเนี่ยมันจะไม่เท่ากับชนะธาตุถ้าชนะธาตุเราอัปเกรดธาตุด้วยเนี่ยมันจะตีหนักโฮกมากๆนะครับแต่ว่า rate ของเสมอธาตุกับแพ้ธาตุเนี่ยมันจะตีหนักขึ้นมานิดนึงอ่าอันนี้เป็นสิ่งที่ข้อมูลตัวเกมเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะครับ เออนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองทดสอบกับ อ่ะเอาปู่ดูบ้างนะอ่ะเอาตัวถึกๆดูนะครับมาทดสอบดูนะครับ อ่าว่าเรามี damage ที่ซัดเขาได้ดีแค่ไหนอ่ะสุดท้ายเนี่ยพอเป็นเก้าดาว max ปุ๊บนะครับคือผมมันจะเน้นลดแร่มากๆนะครับกับตัวที่แบบว่า อ่าปล่อยออกมาแล้วติดความสามารถได้ดีนะช่วยทีมได้เยอะนะครับ ลดแร่ไปเลยครับแล้วก็ปล่อยตัวไวๆเลยนะยิ่งทำเป็นเก้าดาว max เนี่ยค่อนข้างจะ อ่าช่วยทีมได้เยอะนะครับ อ่าแต่ว่า ไอ ดี เจ็ดของผมนี่ทีมตัวชนนี่กากมากนะรอรออยู่นะครับรอเปิดอยู่นะครับอ่ะเจอปูครับดูครับว่า จะเอาอยู่ไหมนะครับนี่มาโดนตำหน้าป้อมครับมี stun นะช่วยขัดคงขัดขวางครับปล่อยตัวออกมาก็หยุดอ่ะปูก็หยุด <laughs> นี่ว่าปูก็หยุดนะอ่ะปูในความสามารถเก้าดาวนะเป็นหยุดห้าวินาทีนะครับ นี่เป็นตัวไฮบริดนะครับทั้งตัวหนืดแล้วก็ combo หยุดห้าวินาทีแต่ดูนะของเราติดตึงกว่า เราเห็นเลยนะครับว่าเป็นตัวที่ติดหยุดห้าวินาทีค่อนข้างจะตึงแบบเปรี้ยเลยเปรี้ยมากๆนี่ซัดปู่หายครับ อ่ะบทพิสูจน์อันนี้ชัดเจนครับว่า อ่าเรื่องของเกียร์ต่างๆมีผลหมดนะแม้กระทั่งเกียร์เมื่อกี้ที่ผมปรับมาเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่าไอเกียร์ที่เป็นออก skill เบิ้ลอีกครั้งอ่ะมันทำให้ Ranger มีปัญหาเยอะเรื่องของการออก skill ซ้ำนะครับประมาณ reset เลยอ่ะเอาจริงลองไปใช้ดูลองไปใช้ดูครับกับบางตัวได้ประโยชน์นะผมต้องบอกก่อนนะกับบางตัวได้ประโยชน์กับบางตัวมันอาจจะเสียประโยชน์เพราะว่า skill buff มันอาจจะออกเยอะมากไปหน่อยนะครับอ่ะโอเคให้ดูประมาณนี้ สรุปคือแทบจะชนะทุกตัวเลยนะที่ทดสอบนะแต่ผมต้องเน้นก่อนนะครับว่าต้องขึ้นมาเป็นอ่าเก้าดาว max อ่าถึงจะเห็นประโยชน์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อ่ะบทสรุปนะเนี่ยผมเอาเกียร์ชิ้นนี้มานะครับก็พลังโจมตีรวมปล่อยตัวไวนะครับโจมตี skill โดนแน่นอนครับเอาช่องกลางผมใช้แค่ชุดฮาโลวีนนะก็พลังชีวิตนิดหน่อยนะครับอ่าจริงๆเนี่ยเปลี่ยนเป็นรองเท้าก็ได้นะสมมติอยากจะลดแร่ให้มันเยอะมากกว่านี้นะครับอ่ะส่วนอันนี้ผมใช้เป็นเหล้าโรงเตี๊ยมอ่ะก็เห็นนะครับว่า Ranger อ่าแทบจะไม่มีพลังชีวิตนะครับอ่า Ranger ไม่มีหลบ skill ครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้จริงอ่าแต่มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะอันนี้บอกไปแล้วนะครับ อ่านะคือใครมีเกียร์ดีก็ไปใส่ตามเกียร์ดีครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย อ่าเดี๋ยวผมจะลองจัดทีมแบบอย่างนี้ดูแล้วกันนะ อ่าจัดแบบน้อยๆตัวนะครับ แต่เอาแบบว่าให้ครบธาตุตอนนิดหนึ่งนะอ่านน้ำ ไฟ ไม้อ่ะเดี๋ยวผมลองจัดแบบนี้ดูนะอ่า Ranger ธาตุแสงมีตัวอะไรน่าสนนะครับอ่าแค่นี้พอ อ่ะผมเล่นห้าตัวเพราะว่าตอนนี้ลีกมันยังไม่ได้สูงมากนักนะครับ อ่ามานะเดี๋ยวลองเล่น พี วี พี กันสักนิดหนึ่งนะครับอ่าจัดห้าตัวครับเป็นการจำลองนะว่าแบบเผื่อน้องๆ ไอ ดี แบบสร้างมาไม่ได้นานมากนักนะครับอ่าหรือบางคนอาจจะแบบโชคดีนะครับตั๋วเปิดได้ Ranger ได้ไวเนี่ยแล้วก็เอา ruby นะครับไปเปิดกบเนี้ยแล้วอาจจะได้กบเก้าดาวอ่ะมีหลายคนนะคือมันมีวิธีการเล่นหลากหลายนะครับขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะแล้วก็ความรู้ในเกมนะครับว่าแบบว่าเฮ้ยเอา ruby ไปเปิดอะไรดีนะอ่าถ้า ruby เปิดเกียร์ได้ไวแล้วเราแบบไม่โลภผมต้องใช้คำนี้นะเพราะว่าบางทีเนี่ยสมมติเปิดหกร้อย ruby แรกเนี่ยโฮ้ยได้โดนแน่นอนและได้อัปเกรดห้านะได้ตกแต่งมานะครับแล้วนะครับเปิดต่ออีก สองพัน นะอาจจะไม่เหลืออะไรเลยครับ ruby อาจจะเกลี้ยงเลยก็ได้นะเออฉะนั้นมันแล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่ทางเลือกของเราด้วยเพราะบางทีเลือกไปแล้วแบบโชคดีก็คือโชคดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนิดนึงนะเอา reset มาอีกสักหนึ่งตัวดีกว่า อ่ะเอาเอาอ่ะตัวชนเอาออกไปหนึ่งตัวแล้วกันนะ อ่านะครับแล้วก็เอาตัวฟรีเรนนะซึ่งรีวิวไปแล้วครับ นี่ผมใส่ประมาณนี้อ่ะดูนะเอาตัว reset มาสักหนึ่งตัวครับ อ่าเล่นกันสามรอบสุดท้ายครับอ่าลีกแถวนี้ถือว่าไม่ขนามือต้องใช้คำนี้ครับอ่าซึ่งฟรีเรนก็มา reset นะ อ่าถามว่า reset ที่ทีดีไหมคือรีไปก่อนไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมันต้องมีออก skill สักทีนึงอ่ะ อ่าแล้วดูครับนี่ครับ โอ้โหถ้าโดนยำแบบนี้ไม่ไหวนะต้องใช้ item นิดนึงนะครับ คือการใส่เกียร์แบบนี้มันก็จะไม่ดีแค่ตรงที่ว่า อ่า เวลาโดนยำแบบนี้มันก็จะไม่ได้ถึกนะครับ อ่าก็พยายามอย่าให้โดนยำแล้วกันนะ อ่าต้องลงทุนใช้ item ครับ Ranger ถือว่าเขามีตัวตึงตัวเก่งอยู่เหมือนกันนะ อ่าแล้วบินตีป้อมโอ้โห ก็เกือบอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเออจัด Ranger เต็มเต็มทีมก็ดีดีกว่านะถ้าเกิดมีตัวครบนะครับ อ่าอีกสองรอบครับอ่ามาทีมนี้ไม่มีตัวบินนะมีตัวเก่าเยอะอันนี้ก็น่าจะชนะได้ง่ายได้ อ่าฉะนั้นเนี่ยเป็นบทพิสูจน์แล้วนะเมกุมินยังดีอยู่มากๆครับถ้าเทียบกับฟรีเลนสมมติว่าเทียบกับฟรีเลนให้ผมจำเป็นจะต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะผมเลือกเมกุมินแบบไม่ลังเลเลยนะครับเพราะว่าเมกุมินเป็นตัวที่ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับอ่าแต่ว่าตัวฟรีเลนเนี่ยเขามี reset อ่านะครับเขามี reset นะข้ามสองตัวนี้ข้ามเหมือนกันแต่ฟรีเลนข้ามได้ลึกกว่านะครับฟรีเลนข้ามค่อนข้างจะลึกจริงๆนะ อ่าเพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่ผมยืม ไอ ดี นะครับอ่าน้องเบลฟอร์สมาเนี่ยอ่าฟรีเลนใส่เกียร์ตึงๆเก้าดาว max นะครับปรากฏว่ามาแพ้เมกุมินเก้าดาวเวลหนึ่งร้อยหกสิบอ่าแต่ว่าเกียร์ก็ตึงทดสอบกับของ ไอ ดี หลักนั่นแหละนะ ปรากฏว่าเมกุมินชนะได้นะครับ อ่าอย่างที่บอกครับจุดที่มันมี stun นะครับแล้วก็มีหยุดห้าวินาทีเนี่ยมันช่วยทีมได้เยอะมากๆอ่าเพราะว่าสมมติเราไปเจอทีมที่แบบโหธาตุน้ำเกลื่อนทีมเลยเดี๋ยวนี้จะเริ่มอันนี้เริ่มดีขึ้นนะปัจจุบันเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคือธาตุเริ่มจะกระจายและไม่กระจุกตัวไปที่แบบธาตุน้ำแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยลีกเริ่มต้นเนี่ยธาตุน้ำจะแบบกระจุกตัวแบบเยอะมากจริง อันนี้ก็ยังถือว่าก็ยังกระจุกตัวอยู่เหมือนกันนะมันก็ได้ทำให้ธาตุไฟเนี่ยยังใช้งานยากนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาธาตุไม้เอามาขวางนะครับเอามาช่วยทำ damage บ้างนะ อ่านี่ครับนี่ธาตุน้ำทั้งนั้นเลยครับนี่บาวชินจิอควาจระเข้ครับแอลลี่ครับน้ำทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยไอดีนี้ผมก็จะเล่นยาก ขึ้นนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเอเรนก็จะยืนไม่ได้เพราะว่าไฟผมสองตัวเลยนะครับเนี่ยเอลซ่าก็จะยืนไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมไม้ยืนไม่ได้เลยนะครับอ่ะกระโดดมากระโดดได้ตึงเดียวครับเพราะเมื่อกี้เรารีวิวแล้วนะเออเอเลนเข้ามาย่ำกระหม่อมไม่ได้ครับถือว่าเป็นตัวที่มีเอาไว้นะครับกันเอเลนย่ำกระหม่อมได้ค่อนข้างจะดีนะคือโดน stun โดน damage โดนหยุดห้าครับเรียกได้ว่าขวางเอเลนได้เป็นอย่างดีครับอ่ะแล้วบน top ตำนานก็เห็นนะครับว่า combo หยุดห้านะอ่านะครับ ผมว่าติดทีมยาวนะครับอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่น่าสนใจในฝั่งของอ่าธาตุปกติตัว collabo นะครับที่สามารถทำเป็นเก้าดาว max ได้อย่างที่บอกนะว่าการทำเป็นเก้าดาว max เนี่ยถ้าเลือกความคุ้มค่านะครับไปปั้นแสงมืดมันได้ได้ความคุ้มค่าแล้วก็บางตัวมันเป็นตัวแบกทีมมาตรฐานนะครับอ่านะครับสมมุติถ้าเป็นล็อกเนี้ยเฮ้ยล็อกมัน damage หนักจริงแต่ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ damage จะเป็นแบบทางสมดุลแล้วก็คือไม่ได้หนักมากขนาดนั้นนะครับแต่ไปใช้พวก buff พวกความสามารถอื่นๆนะแต่ถ้าเกิดเรามาเลือกฝั่ง collabo ที่เป็นเฉพาะธาตุเนี่ยก็คือหวังผลเฉพาะธาตุเลยนะครับอย่างนี้คือเอาไว้จัดการไม้โดยตรงก็เป็นทางเลือกที่ดีนะไม่ได้ผิดนะซึ่งผมก็เลือกนะแล้วก็ทำมาให้ดูนะว่าเมกุมินเก้าดาว max ใช้งานได้ค่อนข้างจะดีมากนะครับส่วนความสามารถเก้าดาวนะครับก็ อ่าได้หมดนะ อ่านี่คือขนาดผมไม่ใช้ลบล้างค่าตั้ง skill ธาตุไม้นะผมใช้เป็นตายแล้วฟื้นนะครับเพราะว่าเราใส่เกียร์เปราะมากๆนะครับผมก็เลือกเป็นตายแล้วฟื้นเพราะว่าอย่างบางทีฟื้นขึ้นมาก็ยัง stun ได้ก็ยังทำ damage ได้นะครับแต่ว่าฟื้นขึ้นมาไม่สามารถใช้ความสามารถ hyper ได้นะอ่าไม่ติดอยู่ห้านาทีครับแต่ว่าเอาขึ้นมา stun ขึ้นมาทำ damage นะครับอ่าก็เลยถือว่าได้ฟื้นพลังก็โอเคนะ อ่านะเอาผมมองว่าอันนี้ไปเลือกเอาตามชอบชอบแล้วกันว่าใช้อันไหนแล้วมันแบบช่วยทีมได้ดีนะครับ อ่ะถือว่าใช้ดีนะจะปั้น max ก็ปั้นได้ครับส่วนฟรีเลนก็ใช้ดีนะก็เป็นตัว reset แต่ว่าถ้าเทียบกันปอนต่อปอนแบบตรงๆทุกอย่างเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบเมกุมินมากกว่ามันดูค่อนข้างจะครบเครื่องมากกว่านะครับอ่ะแต่ว่าฟรีเลนก็ไม่น่าเกลียดนะอ่าลีกโซไปยังใช้ดีครับขาดตัว reset นะเกียร์ก็ดีนะอ่าเอาเกียร์เปิดหาเกียร์มาให้เมกุมินก็ได้ครับอ่ะซึ่งถ้ามีทุนอยู่นะร้านนี้เลยครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับ ไอ ดี ผูกไรเติมได้หมดนะ ไลน์ Facebook Google Apple เติมได้หมดเลยครับเติมถูกเกม Ranger มีค่าระบบ iOS นะครับอ่านะครับมีบริการพิเศษจากร้านลุงสำหรับคนที่ใช้ Android ล้วนๆไม่มี iPhone iPad เลยนะครับเพราะว่า Ruby เติมจากระบบไหนต้องรับจากระบบนั้นนะครับถ้าเป็นแพ็กเกจไม่ต้องกลัวกดรับเองได้เลยแต่เกี่ยวกับ Ruby ปุ๊บเนี่ยฝากลุงเลยนะครับแต่ต้องเติมจากร้านลุงนะให้ลุงเก็บ Ruby เอาไว้ให้ที่ iOS นะครับพร้อมใช้เมื่อไหร่ก็ทักแชทไปที่ร้านลุงครับส่วนใครเล่นเกมเกินหน้า Black Clover Mobile ครับเติมถูกเติมไวเช่นเดียวกันสนใจแพ็กไหนก็แคปรูปนะแล้วก็ทักแชทไปที่ร้านลุงครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับทักแชทไปที่เงียบก็ add ไลน์หนึ่งช่องทางครับที่ at sign ลุงเก้าแปดแปดอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับก็ใกล้เลยนะครบรอบสิบปีเกม Ranger ครับอัดเตรียมพร้อมกันได้เลยครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ